อาริสก็เป็นอีกหนึ่งจองเวหาเหมือนกันครับ
ซ้ายของพิธิวัฒน์หรือว่าขวาของสารัตครับเป็นขวางสารัตยิงยัดมาเสาแรกตรงนั้นได้ยิงสวนฉลับเอ้าโอ้ตีเสมอหนึ่งหนึ่งครับแต่ว่าต้องดูว่าเดี๋ยวมีอะไรหรือเปล่า
เบื้องเบื้องต้นเนี่ยตุงในตะข่ายไปแล้วครับลูกยิงของวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญนะครับลูกนี้เหมือนจะมีฉลับเบาๆครับแต่ไม่รู้ว่าโดนใครครับตรงนั้น
แล้วต้องดูว่าฉลับที่ไปติดแขนติดมืออะไรหรือเปล่านะครับอ่าแต่ว่าตอนนี้ ตีเสมอไปก่อนแล้วครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
ก็ถือว่า ใจเย็นนะครับค่อยๆบดค่อยๆเบียดมาเรื่อยๆครับแล้วยิงตีเสมอได้นะครับลูกนี้ ลองจับไปที่ณัฐพลไม่เห็นจริงๆครับว่าจังหวะเมื่อสักครู่ฉลับใครครับเดี๋ยวดูอีกทีครับจากรีเพย์ สารัตเปิดมานะครับบอลเนี่ยมันโดนธีรศิลป์แล้วกลับมาครับ ดูมุมนี้ครับน่าจะเห็นชัดสุดครับ
จริงตรงนี้นี่ผู้เล่นประจวบก็เยอะนะครับ
โอ้ถ้าจะ
อาริสกัน
โดนอาริสครับ
<laughs> แล้วตรงนั้นนี่ผู้เล่นประจวบนี่แหวกประมาณ สี่ห้า คนเลยนะครับเสื้อสีส้มเนี่ยโอ้โห
วิถีก็คือเน้นแปให้ตรงกรอบครับแล้ว